บ่มีรายชื่อได้บ่ โอ้ย เนี่ยอะไรบ่ค่อยสิได้
เอาลงไว้ที่กันหรือที่ไหนนี่นะ
นี่ที่คุณออกกันไว้ เลขไม่กันไว้ยันฝนตกก็ยากอีกเนาะ ล้านยานก็หาล้านไป
มันยานมันเป็นลูกมันนั้นวะ
เดี๋ยวหลุมลึกนั่นน่ะ
มันต้องสองเซนกันเนาะ
สายล้วนๆน่ะ ก็มันจะ
1 9 1 7 1
3 0
เอ้า 10 19 17 16 1 9 1 7 1 6 3เป็นหลักอยู่หลักเลยโอเคได้แล้ว
แล้วตกลงเลขอะไร
ดีวัดหนึ่ง
โอ้
ข้อง
คนมาเบิ่งแล้ว
เจ้าของส้นไปเสียให้
หลุมที่18
โอ้มันบ้านนะ
ลุ่มนั้นนะมันยุบน้ำคือหุ้มอ่ะ
แต่ว่าดินดีจังเลยเนาะลงไปตั้งหลายแล้วก็ยังมีอะไร
ยานมายักไปมอลุ่มเลยวะ
บ่อนี้นี่นะ
10 กว่าเมตร8 เมตรนะ
จะน้ำลงไปนั่นก็ที่ลึก
ถ้าเจาะบาดาลมันทำไมไม่
อันนั้นมันกว้างเลย
ระวังระวัง
นะ
เพราะว่ามันเป็นหุ้ม
เสียบออกไป
นั้นลึกกูงู
19บ่
19นะเป็ดซื้อ
อันนี้ก็
ก็ว่า
อันไหนก็กันอันพูดแล้ว อันนั้น
ไปเอาอันนั้นเอาคู่เฮียนมานี่
ไปเอาถูกเทียน
เดี๋ยวบอกวันนี้
เป็นขั้นนะ
มาฮีได้อยู่บ่ศูนย์ก็ไปจังซั่นแล้ว
ระวังเด้อระวังเด้อ
มาฮีมาต้นไม้ไง อะไรแต่มึงใหญ่ไปมอจากน้องง่ายอย่างไม่รถ
หน่อย
เดี๋ยวมันจะออกขึ้นเสีย
บ่เป็นตะเงืดบ่เจ้าว่าแต่ละลูกเอาเบอร์ เอาบ่หันนึงได้ตัวกระเบิงเด้
แม่แม่แม่บ่ใช่ทำไรคนไม่ได้เขาล้อคนเฮ็ดทำไรเขาคล่องแล้ว
แม่นแท้ค่อยก็ว่ากันนะ
เทียนมัน
ได้ยังเห็นน่ะคงไปเอว
ดูใกล้ๆได้อยู่แต่อย่าไปริม หลาย
เด้อหากันไปเด้อ
วันระยะนี้น้ำสีเป็นตะกี้มันอยู่ไกล มันอยู่ระดับเดียวบ่เอากันไปหนอก
บัตรอยู่วัน
จ้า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 
ราษฎรกำลังหลั่งไหลมา
จ้าจ้ากำลังมาดูของแปลกประหลาดแล้วของเรา ของศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
นี่คนเห็นคนแรกครับ
อืม
คนเห็นคนแรกมา
เรื่องนี้เจ้าเชื่อว่ายังไงอ้าวมันเป็นจังไหน
เชื่อว่าความเชื่อของหมู่บ้านก็น่าจะเป็นบ่อพญานาคนะคะ ที่เพิ่นย้ายที่มาจากมันจะมีสระน้ำอยู่ตรงนั้น แล้วทีนี้ปกติน้ำที่สระนั้นอ่ะมันจะไม่เคยแห้งเลย
อืมครับ
แต่ปีนี้มันแห้ง
ครับ
พอน้ำมาก็เลยเพื่อนอาจจะย้ายที่มาตรงนี้นะคะ
แล้วที่เราดูเนี่ยน้ำเป็นยังไง ลักษณะของน้ำ
ลักษณะของน้ำใสมากเลยค่ะ
เขียวเข้ม
เขียวสีเขียวเข้มค่ะ
ใสสี
เขียวมรกต
เขียวมรกตค่ะ
ขนาดนี้
ปกติไม่น้ำจะไม่ใสขนาดนี้นะคะ
ถ้าดินพังลงมัน
แล้วเชื่อว่าเป็นเรื่องของเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องอะไรเราเชื่อไง
น่าจะเป็นเรื่องดีของหมู่บ้านนะคะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ตอนนี้มีอะไรในใจบ้างหรือยัง
นี่ก็หวังว่าจะได้ขอหวยสักรางวัลที่หนึ่งสักใบสองใบ
เอาอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
เอาขอให้สมหวังก็แล้วกันครับ
ค่ะ
นางสาวทิพวรรณเนาะ
นางทิพวรรณเสาวนนท์ค่ะ
นางทิพวรรณเสาวนนท์
ค่ะ
บ้านเลขที่
113 หมู่ 13 ค่ะ
113 หมู่ 13 หมู่
13
หมู่ 13 บ้านนาดอกบัว
บ้านหนองดอกบัว
บ้านหนองดอกบัวตำบลน้ำสวย โอเคครับ
โอ้ยไอ้ติ้งให้จอดหุ่นยางหมาไก่ลูกบอกว่า
ปกติน้ำต้องคุ้นนี่นะ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
วันพ่อตัวไหนพ่อต้องถูกไปยืมโม่ให้ไหนก็ได้ยาน
นะหูนั้นนะน่าสำรวจนะเกี้ยงดีจังอย่างว่า
เขาไปนั่นบ่
คล้ายๆว่าเป็นหูเลยเนาะต้องนอนนะเนาะ
เป็นหูยาวขึ้น
มาแต่ถ้าเดินคักเอวานะ
เนซื้อ
น้ำสัตว์ตุตัดท่านอย่างใส่จิ้วเนาะจกน่ะเป็นสีเขียวหยองๆ
โอ้มันโคจกสำนีก็ยังบ่ได้ไปเด้อบ่
เนาะ
เมื่อวานเนี่ยก็
หกวางเลยนะ
แล้ววันนี้วันนี้ซื้อ
แต่เขาเฉลี่ยได้เพราะว่าเขาวัดไว้
ขี่รถมาแล้ว
ลง
นะตัวอย่างตัวนั้นนะให้ไปเลยนะ
แสดงว่ามันลง
เอาตัวอย่างเฮียตัวนึงไง
ช่วงนี้มันตุ่มกว่านี้ดิเพราะว่ามันเป็นหงเป็นโหงเขา ว่ามาแล้วมันกอง
มาแล้วก็
เป็น
มาข้างสมืออยู่นี่ก่อน
ระยะนี้ไป ระยะต่อจากนี้ไปต้นยางนี่มันที่ลงโม
ให้เขาได้แห้งลง
มีโอกาสที่ลงง่ายเนาะ
มีโอกาสลงเลยนะตัวนี้นะ